มึงเคยสงสัยใช่ไหม ว่าทำไม คนรอบตัวมึงถึงมีแต่พวกจ้องสูบ มิตรแท้หรือแค่พวกแอบอ้าง พอมึงมีมันก็รุมล้อม พอมึงล้มมันก็หายหัว วันนี้กูจะมาแฉอาถรรพ์ความใจดีจนชิบหายของมึง ฟังซะ ก่อนที่มึงจะเหลือแต่ตัว แล้วไม่มีใครเหลียวแลคำเตือน ห้องนี้ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวย ห้องนี้เหมาะสำหรับคนยอมรับความจริงได้ ถ้ามึงไม่รับความรุนแรง ไม่รับพร้อมที่จะให้ใครเตือน มึง ออกไป ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของ ที่นี่เหมาะสำหรับคนที่ยอมรับความจริงได้ และภาพและเสียงอาจจะมีความรุนแรงบ้างเล็กน้อย มีคำพูดหยาบเล็กน้อยเพื่อเตือนสติเท่านั้น เป็นจิตวิทยาการอ่านไพ่เพื่อเรียกสติเพื่อเตือนสติ ไม่ได้มีเจตนาที่จะคุกคามผู้ใดผู้หนึ่ง ทั้งนั้น ถ้าพวกมึงพร้อมที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองและวิถีชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยการมีสติ เป็นชีวิตใหม่ที่เพียบพร้อมดุจดัง The Empress ราชินีผู้รุ่งเรืองมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ สวยและรวยมากและจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ไปฟังกันได้เลยจ้ะ เชิญ ยกที่หนึ่ง เริ่ม10ถ้วย The Emperor มึงดูไพ่10ถ้วยกับ Emperor เนี่ย มึงวางตัวเป็นพี่ใหญ่ เป็นคนสายเปย์ที่อยากให้ทุกคนมีความสุข มึงแผ่เมตตาแบบไม่มีขอบเขต ใครขออะไรมึงให้ ใครเดือดร้อนอะไรมึงช่วย แต่มึงทำเพราะอยากให้คนยอมรับ มึงเลยดึงดูดแต่พวกขอทานทางอารมณ์ เข้ามาในชีวิตไงจ๊ะ10ไม้เท้า บอกชัดว่ามึงอ่ะช่วยคนอื่นจนหลังหัก มึงเห็นคนอื่นทุกข์ มึงทนไม่ได้ มึงวิ่งเข้าไปช่วยเขา แบกแทนเขา จนกิเลสคนอื่นมันโต มึงไม่ได้ช่วยให้เขาพ้นทุกข์หรอก แต่มึงกำลังทำลายเขาและทำลายตัวเอง จบนะ หนึ่งไม้เท้า ราชาเหรียญ มึงฟังนะหนึ่งไม้เท้าบวกราชาเหรียญ มึงมีมุทิตาจิตจ้าใคร ได้ดีมึงก็ยินดีด้วย มึงหยิบยื่นโอกาสให้เขาจนเขาตั้งตัวเป็นราชาเหรียญ ได้แต่มึงฟังกูนะ พอมันรวยแล้ว มันก็ลืมมึง มันมองมึงเป็นแค่สะพานที่มันใช้เหยียบเพื่อข้ามพ้นไปแล้ว มึงยินดีกับคนผิดที่ มันเลยกลายเป็นความแค้นใจในภายหลัง ทางรอดของมึง ราชินีถ้วย ไพ่ตัวนี้คือไพ่ขยายนะมึงราชินีถ้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่ามึงจงกลับมาเมตตาตัวเองบ้าง มึงต้องรู้จักวางเฉยให้เป็นนะจ๊ะ ใคร ฉิบหาย เพราะการกระทำของพวกมันเอง มึงต้องปล่อยให้มันรับกรรมไป อย่าไปเป็นกำแพงกั้นกรรม ให้ใคร มึงต้องนิ่งสงบเหมือนราชินีถ้วย ที่ถือถ้วยในมืออย่างมั่นคง ไม่ใช่ที่เที่ยวเอาไปเทราดคนอื่นจนหมดถ้วย นะมึง มึง หยุดทำตัวเป็น ATM เคลื่อนที่ได้แล้ว แล้วรู้จักวางอุเบกขาซะ ประกาศสิทธิ์จากปากกูถ้ามึงกล้าตัดพวกเหลือบไร และกลับมา โฟกัสที่ความมั่นคงของตัวมึงเอง คนจริงใจเขาจะโผล่มาเอง ใครที่พร้อมจะเลิกเป็นของตาย ของใคร น้อมรับคำทำนายไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วใครอยากจะให้กูชี้แนะส่วนตัวทักมาหาได้ กูบอกได้คำเดียวมึงจะฟินและมึงจะอินมาก มึงจะพบกับกูในเวอร์ชั่นที่ ไม่เหมือนในคลิป กูให้มึงไปลุ้นเอาว่ามึงจะเจอเวอร์ชันไหน นะจ๊ะ ทักมาจองคิวได้ล่วงหน้านะมึงกูขีดเส้นใต้ว่าล่วงหน้านะ199ล่วงหน้าเท่านั้น ถ้าแบบพิมพ์มึงทักถามมึงแปะลิฟต์แล้วได้เลย ไม่มีคิวให้มึงต้องรอนะ